ความสุขย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่สมาธิ นะสมาธิในที่ว่านี้ตั้งแต่ระดับ อุปจาระหรือว่าระดับที่ตั้งมั่นยิ่งขึ้นสูงขึ้นไปจนถึงระดับสูงสุด นะคือสมาธิที่อยู่ใน มรรคจิตผลจิตได้เลยนะ สมาธิย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่ยถาภูตญาณทัสสนะ ถ้าเราจะกล่าวตามลำดับนี้ สมาธิตัวนี้ก็คือ สมาธิที่เป็น แนวทางแห่งสมถะอุปจาระหรืออัปปนา นะถ้าเป็นศาสตร์ของคนที่ ต้องมีการทำฌานทำสมาธิมาก่อน ส่วนบุคคลผู้เป็นวิปัสสนาญาณิก สมาธิตัวนี้ก็จะเป็นคณิกะที่มีพลัง นำไปสู่ยถาภูตญาณทัศนะความรู้เห็นตามจริง ความรู้เห็นตามจริงตัวนี้เป็นวิปัสสนาญาณนะ เริ่มรู้เห็นชีวิตสภาวะที่มีอยู่ตามความจริง ไถ่ถอนความมีสัตว์บุคคลตัวตน ความหลงผิดความเห็นผิดที่มีอยู่ก่อน การรู้เห็นตามความเป็นจริงนี้ก็จะค่อยๆเกิดขึ้น สภาวะเหล่านี้คำพูดเหล่านี้ก็มีองค์ธรรมมีสภาวะที่ ต้องศึกษาจากพระอภิธรรมด้วย นะจึงจะได้ความครบถ้วนบริบูรณ์ ยถาภูตญาณทัศนะย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่นิพพิทา ความเบื่อหน่าย ก็คือวิปัสสนาญาณที่สูงขึ้น จากเห็นสภาวะรูปนาม ตามความจริงเห็นปัจจัยว่าสภาวะรูปนามเหล่านั้นเกิดมาจากอะไร จากนั้นก็เริ่มเห็นไตรลักษณ์ไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาในรูปนาม พอเห็นแก่กล้าขึ้นก็จะเกิดความเบื่อหน่ายในรูปนาม นะนิพพิทาย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่วิราคะ วิราคะตัวนี้องค์ธรรมคือ ญาณในมรรค ญาณที่อยู่ในมรรคจิตเนี่ยเรียกว่าวิราคะ สำรอกกิเลสสำรอกราคะ ราคะหรือตัณหาเนี่ย มันอยู่คู่ใจเรามาตลอดช้านาน ไม่มีอะไรไปเอามันออกจากใจได้เลย นะที่ไปทำบุญก็ เกิดกุศลแทรกขั้นได้บ้างนิดหน่อย แล้วราคะมันก็จะมาเก็บผลประโยชน์ว่าเราได้ทำบุญไว้แล้วเดี๋ยวเราจะได้เกิดเป็นเทวดา เดี๋ยวเราจะได้มีสมบัติมากๆอะไรแบบนี้ เรียกว่าทำบุญปุ๊บกิเลส หยุดให้แป๊บเดียวแล้วมันก็ กลับมาเก็บเอาผลประโยชน์มันอีก เนี่ยแบบนี้เรียกว่า ไม่เคยแยกจากตัณหาหรือราคะได้เลย แต่ถ้ามาตามลำดับนี้เนี่ย พอวิปัสสนาญาณเริ่มเห็นเกิดดับความเป็นไตรลักษณ์เบื่อหน่ายมีพลังสูงขึ้น จะส่งไปสู่การบรรลุมรรคญาณ ที่เรียกว่าวิราคะในที่นี้ วิราคะย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่วิมุตติความหลุดพ้น วิมุตติในที่นี้เนี่ยหมายถึงผลญาณนะ ผลจิตเลยองค์ธรรมเนี่ย นะ แล้วก็วิมุตติย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่วิมุตติญาณทัศนะ การรู้เห็นตามความเป็นจริง รู้เห็นความหลุดพ้นตามความจริงก็คือปัจจเวกขณญาณนั่นเอง นะก็ต้องอาศัยองค์ประกอบความรู้ของอภิธรรมด้วย อย่าพยายามให้เขาแยกกันอยู่นะ พระไตรปิฎกนี้ อยู่ที่ว่าเราจะมองเห็นได้หรือเปล่า ถ้ามองเห็นได้ก็เป็นการดี ถ้ามองยังไม่เห็นก็ต้องเรียนจนมองเห็น เราจะได้รู้เส้นทางที่เราจะเดินไป อย่างชัดเจน วิมุตติญาณทัศนะย่อมมีเพื่อประโยชน์แก่อนุปาทาปรินิพพาน ความดับสนิทหาเชื้อมิได้ ปลายทางสูงสุดของชาวพุทธคือการปรินิพพานนะ ไม่ได้อยู่ที่ศีล อยู่ที่สมาธิ อยู่ที่ปัญญา